เกิดอาการหงุดหงิดค่ะ นอนก็นอนไม่ค่อยหลับด้วยค่ะ แล้วก็น้ำหนักลดค่ะ แล้วก็เริ่มอาการเบื่ออาหารค่ะ
อือหือ
ก็เลยสงสัยตัวเองก็มาลูบตรงคอค่ะ
อือหือ
คอมันจะมีก้อนเล็กๆค่ะ ไทรอยด์แล้วล่ะอาการเนี้ยค่ะ แต่พอกินยาตัวนี้ไปด้วยคืออันนั้นหายไปเลยหวัดก็หายไม่เป็น แล้วก็ทานไปสามกระปุกกระปุกแรกก็เริ่มดีขึ้นนะคะ พอกระปุกที่สามคือก้อนอันนั้นนะยุบไปแทบไม่เห็นแล้วค่ะ ดีมากค่ะ กินดีตั้งแต่กระปุกแรกเลยนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ
เต็มสิบคะแนนพี่ดาให้ Balance ยูคอกี่คะแนนดีคะ
อ่าสิบคะแนนนี่ให้เก้าคะแนนเลยค่ะ
อ่านะคะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาค่ะจังหวัดระยองค่ะใครนะคะที่มีอาการไทรอยด์นะคะแบบเริ่มแรกเลยนะคะแล้วอยากจะหายด่วนหายเร็วๆนะคะเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะเพราะว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับคุณแน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้ชิวนะคะนั่งอยู่ในร้านของลูกค้าค่ะลูกค้าเคสนี้นะคะก็เป็นไทรอยด์แบบเบื้องต้นนะคะแต่ว่ารู้เร็วรู้ก่อนนะคะก็เลยก้อนไทรอยด์ยุบลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ค่ะลลิดาแย้มจันทร์นะคะ ตอนนี้อายุอ่าห้าสิบห้าแล้วค่ะ ขายอาหารตามสั่งนะคะ
อืม ค่ะชื่อเล่นชื่อพี่อะไรคะ
แล้วของจะ อ่าชื่อดาค่ะ
อ่าพี่ดาพี่ดาคะก่อนที่เราจะมาเจอบาลานซ์ยูคอนะคะ
ค่ะ
พี่ดารู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นโรคไทรอยด์มันเกิดอาการอะไรขึ้น
อ่าเกิดอาการหงุดหงิดค่ะ ทะเลาะกับสามีบ่อย
<laughs>
<laughs> แล้วก็น้ำหนักลดค่ะ แล้วก็เริ่มอาการเบื่ออาหารค่ะ
อือหือ อือหือ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นพี่ดารู้เลยปะคะว่าคือไทรอยด์หรือว่ายังไม่รู้ตอนแรก
อ่ายังไม่รู้ค่ะ แต่ว่าญาติญาติเป็นนะคะ ก็เลยสงสัยตัวเองก็มาลูบตรงคอค่ะอ่าแล้วพอมาลูบว่าคอมันจะมีก้อนเล็กๆค่ะ
อือหือ อืม อือหือ
ก็น่าจะอืมน่าจะใช่ไทรอยด์แล้วล่ะอาการเนี้ยค่ะ
พอตอนนั้นที่เรามั่นใจแล้วอืมว่าไทรอยด์ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างพี่ดา
อืม ค่ะ ก็รู้สึกอืมก็ตกใจนะ แล้วก็กลัวแบบว่าอืมทำไมเราเป็นไทรอยด์แล้วเนี่ยอะไรไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยค่ะอ่านอนก็นอนไม่ค่อยหลับด้วยค่ะ
อืม พี่ดา
แบบว่าหลับน้อยเพราะว่าขายของก็เลิกก็
อืม
จะช้าประมาณเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะพักผ่อนน้อยค่ะ
อืม อืมระหว่างวันพี่ดาก็บอกว่ามีการเพลียใช่ไหมคะ
อืม ใช่เพลียค่ะเพลียกว่าปกติอะค่ะ
อืม อืมนะคะทีนี้ถามหน่อยว่าทำไมพี่ดาถึงไม่ไปพบคุณหมออะคะเพื่อให้ตรวจเช็คอย่างละเอียด
ค่ะ อ่า ตอนที่ไม่ไปก็เพราะว่าอ่ายุ่งด้วยค่ะ เราขายของด้วยแต่เรารู้ด้วยว่า
อืม อืม
อาอาการเนี้ยเราน่าจะไทรอยด์แล้วล่ะ
อือหือ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีก้อนคำไปมันมีก้อน
ใช่มันมีก้อนตอนแรกมันก็จะใหญ่นิดหนึ่งค่ะ
นะคะ อือหือแต่ตอนนี้คือที่สัมภาษณ์กันนะคือชิวไม่ไม่เห็นก้อนที่คอพี่ดาเลย
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้หายไปแล้ว
หายแล้วค่ะ
นะคะ ทีนี้พี่ดาก็เลยเอ่อเสิร์ชหาว่าจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนช่วยเราใช่ไหมคะ
อา ใช่ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยมีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วป่ะคะ
อา ไม่ค่อยเท่าไรนะคะ
อือหือ
ไม่ค่อยเท่าไร ตอนเนี้ยเราต้องดูแลตัวเองอะค่ะ ก็เลย search หา
เออคิดว่าต้องเอาอาหารเสริมมาช่วยแล้วแหละ
<chuckles> อาใช่ค่ะ
นะคะทีนี้พอ
อา
search ไปเจอหลายหลายหลายแบรนด์เลยป่ะคะหรือว่าเจอบาลานซ์ยูคอเลย
อา ก็เจอหลายแบรนด์อยู่ค่ะแต่ว่าเรามั่นใจแบรนด์นี้มากกว่าค่ะ <chuckles>
อือหือ เอ๊ะบอกหน่อยว่าทำไมถึงวันนั้นถึงเลือกบาลานซ์ยูคอค่ะ
อา ก็ดูหลาย ๆ คลิปเนี่ยแหละค่ะที่เป็นแล้วว่าทานแล้วดีขึ้นก็อาเราก็อยากลองดูแล้วกันนะ
อือหือ อือหือ
แล้วเผื่อเราดีขึ้นค่ะ
อือหือ
แล้วก็ทานไป สาม กระปุก ก็กระปุกแรกก็เริ่มดีขึ้นนะคะดีขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ จากกระปุกแรก แล้วก็กระปุกที่ สอง พอกระปุกที่ สาม คือก้อนอันนั้นน่ะยุบไปแทบไม่เห็นแล้วค่ะ
เออนะคะ
ค่ะ
พี่ดาค่ะตอนครั้งแรกที่สั่งมาเนี่ยพี่ดาทานวันละกี่เม็ดคะ
อา วันละ สอง เม็ดค่ะ อ่า เช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ
อือหือ
อ่า ก่อนอาหาร หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
ค่ะทานวันละสองเม็ดประมาณกี่วันคะพี่ดาถึงรู้สึกว่าเอ้ยฉันรู้สึกไม่เหนื่อยฉันรู้สึก
อืม
fresh ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาประมาณกระปุกแรกค่ะ
กระปุกแรกนะคะก็พอทานแล้วรู้สึกว่ามันมันน่าจะดีขึ้นแหละ
ค่ะ อาอาการมันเหมือนปกติอะค่ะ จะไม่ค่อยเหนื่อย ไม่ค่อยแบบว่าเบื่ออาหารแล้วค่ะ คือกินอาหารได้แล้วเราจะมีอาการแบบว่า
อ่าฮะ ค่ะ
เอ่อ เหมือนจะเป็นหวัดด้วยนะ เหมือนจะเป็นหวัดแบบว่าติดกันแบบเด็ก ๆ อะไรเงี้ยที่มาที่ร้านนะ
อือหือ ค่ะ
แต่พอกินยาตัวนี้ไปด้วย คืออันนั้นหายไปเลย หวัดก็หายไม่เป็น <chuckles>
ใช่เพราะว่าบาลานซ์ยูคอเนี่ยมันมีเอ่อส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง
อา อา แสดงว่าที่จริงอะน่าจะติดนะ เพราะว่าแบบที่ร้านน่ะมาหลายคน
อ่าคนเข้าร้าน
อย่างเงี้ย แล้วเขาก็เป็นเป็น ใช่ เป็นหวัดมาด้วย อะไรอย่างเงี้ย
นะคะและอาการหงุดหงิดสามียังมีอยู่ไหมคะ
อา อา ก็มีค่ะ แต่น้อยลงแล้ว <chuckles> ค่ะ
<laughs> คือตอนนั้นน่ะก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันพี่ดาบอกว่าหงุดหงิดมากคือต้องทะเลาะตลอดเลย
ใช่ทะเลาะกันแบบพี่สาวนี่ว่า อืม ห้ามกันเลยแหละ <chuckles> ค่ะ
อื ม นะคะมันก็เป็นเอ่อผลเอฟเฟกต์จากการที่เราเป็นโรคไทรอยด์นะคะนะคะก็ตอนนี้อยากให้พี่ดาเนี่ยช่วยแนะนำหน่อยกับคนที่เขากำลังหาข้อมูลมีอาการเป็นโรคไทรอยด์เพิ่งจะเป็นนะคะแล้วกำลังหาทางออกอยู่นะคะก็ใครมาเจอคลิปนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ดาช่วยฝากหน่อย
คือ อา อ๋อ ค่ะ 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 ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองกำลังจะเป็นนะคะ ไทรอยด์อะค่ะ ก็ฝาก อ่า ยา
บาลานซ์ยูคอ
บาลันซ์ยูคอค่ะ อ่า ดีมากค่ะ กินดีตั้งแต่กระปุกแรกเลยนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ
อา
ถ้ามีใครบอกว่าพี่ดาเป็นหน้าม้าหรือเปล่าพี่ดาบอกว่าไง
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้เป็นหน้าม้าเลยค่ะ
<laughs>
ทานจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นจริง ๆ ด้วยค่ะ <chuckles>
ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะคือก้อนที่คอพี่ดาคือไม่เห็นแล้วนะคุณผู้ชมต้องดูดีๆ
อาไม่มีแล้วค่ะต้องดูไม่มีแล้วค่ะ ตอนแรกจะปูดออกมาเยอะมากนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ <chuckles>
อืม โอเคพี่ดาค่ะราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
อ๋อไม่แพงค่ะ ราคานี้ สาม กระปุกนี่ไม่แพงนะคะ จับต้องได้ค่ะ
เต็มสิบคะแนนพี่ดาให้บาลานซ์ยูคอกี่คะแนนดีคะ
อ่า สิบ คะแนนนี่ให้ เก้า คะแนนเลยค่ะ <chuckles>
อ่านะคะเหลืออีกหนึ่งคะแนนเพราะว่าพี่ดายังยังบ่นสามีอยู่
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ดามากเลยนะคะที่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไว้ใจเปิดใจให้บาลานซ์ยูคอดูแลร่างกาย
ค่ะ
วันนี้น้องชิวก็เลยเอาบาลานซ์ยูคอมามอบให้พี่ดาอีก
ค่ะ
สามกระปุกค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะใครนะคะที่มีอาการแบบพี่ดานะคะ
ค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับคุณนะคะ
ค่ะ
สามารถสั่งซื้อบาลานซ์ยูคอนะคะ ได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นหนักนะคะ แล้วค่อยไปรักษา เพราะวันนั้นนะคะ มันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะ เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ของลูกค้าท่านไหนมาแนะนำให้ฟังนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ วันนี้นะคะ ชิวกับพี่ดานะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ